ขณะเดียวกันมาดูฟากฝั่งของพรรคฝ่ายค้านบ้าง
ค่ะเออนี่น่าสนใจคุณลุง
พลังประชารัฐ บิ๊กป้อม
ค่ะ
มีความเคลื่อนไหววันนี้ก็มีการฝากข้อความนะฮะผ่านทางโฆษกของพรรคก็คือพลตำรวจโทปิยะตะวิชัยนะฮะก็มีการแถลงถึงจุดยืนบิ๊กป้อมในถึงภาควันนี้ใส่สีเขียวขึงขังนะนี่ชุดยูนิฟอร์ม
อา เอ๊ะปกติสีเขาส
ไม่สีนี้นะฮะ
ีฟ้าไม่ใช่เหรอ
ใช่ผมก็จำว่า
ฟ้าน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะฟ้าน้ำเงินขาว
อาจจะเป็นการ rebrand หรือเปล่า
หรือ rebranding อา
นะฮะวันนี้เปลี่ยนสีใหม่นะ
rebrand เร็วค่ะเออ
ซึ่งพลเอกประวิตรเนี่ยมีการเสนอ4แนวทางเร่งด่วนนะครับ1คือยืนยันเรื่องของอธิปไตยของไทยในทุกตารางนิ้วเลยนะฮะและเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยตอบโต้ทางการทูตและความมั่นคงอย่างทันทีและเฉียบขาดประเด็นที่2คือเรียกร้องให้นายกและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ยแถลงเลยต่อสภาและประชาชนโดยตรงเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและชี้แจงแผนรับมือสถานการณ์อย่างโปร่งใสประเด็นที่3คือเสนอให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการวิสามัญเพื่อตรวจสอบและติดตามสถานการณ์ชายแดนอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ตรวจสอบบทบาทนักของนักการเมืองด้วยที่อาจจะขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของฝ่ายความมั่นคงนะไม่รู้พูดถึงใครนักการเมืองคนไหนนะฮะและประเด็นท้ายคือเสนอให้สร้างกำแพงคอนกรีตเลยฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้
ตามแนวชายแดนที่จุดที่เกิดเหตุบ่อย
นี่เหมือนอเมริกาเม็กซิกันเอ๊ยเม็กซิโกเลยนะ
ใช่เพื่อยกระดับการป้องกันอย่างถาวรนี่คือ4แนวคิดของลุงป้อมนะฮะซึ่งทางพรรคพลังประชารัฐเองวันนี้หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์ก็มีการแถลงเหมือนกันบอกว่าเมื่อวานนี้ภาพลักษณ์ของคุณภูมิธรรมที่ไปคุยอ่ะมันเหมือนแพ้มันเหมือนแพ้มันเหมือนกับยอมมันเหมือนกับมันไม่ได้มันไม่สำเร็จอ่ะ
<chuckles> อืม มันไม่มีความองอาจอะไรนะอืม
นะฮะก็คืออันนี้คือมุมมองของทางพลังประชารัฐแต่ว่าผมชอบไอเดีย
ค่ะ
สร้างกำแพงของบิ๊กป้อมมากๆ
อานี่ๆ